สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้เราจะนำต้น ออมนาคนะคะ ออมนาคเรดนะคะ มาให้เพื่อนได้ชมกัน นี่นะคะ ออมนาคเรดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์การซื้อต้นไม้ของแม่ค้าด้วยกันนะคะ คือต้องเล่าก่อนนะคะว่า ต้นนี้นะคะ ออมนาคเรดนะคะ ไปเห็นนะคะ ไปเห็นน้องเขานะคะ คือเกิดความชอบนะคะ ขนาดเห็นมีแบบใบเดียวเห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะน้องเขาจะมีใบสีออกแดงสดเลยนะคะ แล้วก็ ขอบนะคะ ก็จะมีแบบสีออกเขียวหน่อยนี่นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆขนาดต้นเล็กๆไซส์เล็กขนาดนี้นะคะ ตัวนี้จะบอกก่อนนะคะว่าซื้อมาในราคา 350 หน้าร้านเขาก็ขาย 350 นะคะ คือเขาก็เป็นแม่ค้า มาใหม่เหมือนกัน มาลงตลาดเนาะเดี๋ยวเราเล่าก่อน ขายที่ตลาดนัดนะคะ ก็ได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆแล้วค่ะ เห็นเขามานานแล้วเราก็เลยแบบเข้าไปดูเนาะว่าเขามีไม้อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปเจอตัวนี้แหละค่ะ ตัวนี้ ออมนาคเลสนะคะ คือเห็นแล้วสะดุดตาแล้วชอบนะคะ แล้วอีกอย่างเราก็หาอยู่เนาะ เราก็เลยทำการซื้อน้องเขามานะคะ ในราคา 350 บาท ซื้อมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว เอ๊ะทำไมใบของน้องเขานะคะ ก็ไม่ไปยังไงสักทีดู เขาเรียกอะไรดูก้านดูโคนทำไมมันดูแบบ ไม่สดชื่นเลย เราก็เลยแบบ ลองแงะดินเลยค่ะ ฟั่มกระถางแงะดินดูเลย เพราะว่าไอ้ไม้พวกนี้นะคะ เราก็ปลูกเป็นอยู่เนาะ อันนี้นะคะ เราฟั่มไปรอบนึงแล้ว ตอนแรกเรากะว่าเราจะอบเลย แต่เรายังค่ะ เราเอามาให้เพื่อนๆได้ชมก่อน เพื่อนๆลองดูนะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ นี่นะคะ นี่คือโคนของเขานะคะ เห็นไหมคะ สีดำๆนี่คือเกิดจากอาการ ยุบไปแล้วนะคะกำลังจะเน่าแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เปิดมานะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีรากไม่มีอะไรเลยนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ช้ำใจไหมคะเพื่อนๆ เป็นแม่ค้าด้วยกันนะ คือการค้าขายนะคะ เวลาเราจะทำต้นไม้ขายนะ เราเข้าใจนะคะว่าเราจะต้อง ถอนทุนคืนนะคะ แต่ว่าการทำแบบนี้นะคะ มันไม่ดีเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนรากก็เน่าเลยใช่ไหมคะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นรากดำๆไหมคะ นี่คือรากของเขานะคะ หยิบออกมาก็เน่าหลุดติดมือมาเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดู จะบอกเพื่อนๆนะคะ เวลาซื้อต้นไม้เอาเราบอกเพื่อนๆไม่ได้เนาะว่า เพราะว่าลูกค้าบางคนนะเขาไม่รู้หรอกนะคะว่า แม่ค้าเขาปลูกมายังไงรับมายังไงเนาะ ก็คือเราก็ต้องฝากแม่ค้าด้วยกันนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ เวลาจะทำต้นไม้ขายก็คือ เราก็ต้องให้เครดิตตัวเองด้วยเนาะเราทำต้นไม้ต้องให้มีการแบบว่าให้มีรากเดินหน่อยเนาะลูกค้าบางท่านนะคะ เขาก็ไม่รู้เนาะเขาก็ ปล่อยตายเนาะ นี่นะคะ แอบเสียดายนิดๆนะคะ ทางที่ดีนะคะ เวลาคุณตัดข้อนะคะ หรือว่าจะเอานำออกมาขายให้กับลูกค้านะคะ ให้คุณ เช็ครากก่อน หรือไม่คุณก็เวลาตัดแล้วคุณก็เอาไปอบสักนิดนึงนะคะ เพื่อความชัวร์ของรากนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป อบนะคะ เราจะปลูกใหม่โดยใช้แบบ ดินแบบนี้ มีพีทมอสหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ เราจะทำการปลูก น้องเขาใหม่นะคะ แล้วก็จะนำน้องเขาไปอบก่อนนะคะ เพื่อว่า ช่วยชีวิตเขาหน่อย เพราะว่าดูสภาพแล้วเห็นไหมคะ ไม่ไหวจริงๆเลย อันนี้เราจะช่วยชีวิตน้องเขาให้เกิดรากขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวแล้วก็ ใช้เครื่องปลูกตัวนี้เลยนะคะ เอาแบบว่า โป่งๆดินโป่งๆหน่อย นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็อบเขาใหม่เนาะไม่น่าทำกับแม่ค้าด้วยกัน แล้วก็ไม่น่าทำกับลูกค้าแบบนี้นะคะ คือเหมือนเขาตัดสด ตัดสดแล้วก็ปักเลย แล้วก็ขายเลยนะคะ เราต้องฝาก แม่ค้าด้วยกันเนาะเราฝากลูกค้าไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเราก็ดูไม่เป็นขนาดเราเป็นแม่ค้าด้วยกัน เราก็ยังดูไม่ออกเลย จนมาสังเกต2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วมันไม่ขยุกขยิกไม่ไปไหนเลยนะคะ เราก็เลยมาทดสอบรื้อรากดู เราถึงเจอเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็พักน้ำให้เขาสะเด็ดก่อน แล้วก็นำไปอบก่อนนะคะ ใส่ถุงนะคะ มัดปากเอาไว้สักระยะหนึ่ง ถามว่าตายไหมตัวนี้คงไม่ตายหรอก แต่ว่ามัน กิ่งมันค่อนข้างดำเน่าเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ คลิปนี้แล้วก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่ทำต้นไม้ขายบางท่านนะคะ ดีมากดีจริง ๆ ถึงขนาดคว่ำกระถางให้ดูรากเลย จริงๆนะคะ ตรงนี้เคยเจอมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับการแชร์ประสบการณ์การซื้อต้นไม้ ของต้นออมนาคแดงนะคะ ออมนาคเลสนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำน้องเขาให้ชุ่มแล้วไปอบก่อนค่ะ ช่วยชีวิตน้องเขาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ